اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة.
โอ้อัลลอฮ์ โปรดทำให้ข้าได้รับความเมตตาอันไพศาลของพระองค์
واهدني فيه لبراهينك الساطعة.
โปรดชี้นำข้าด้วยเหตุผลที่แจ่มชัด
وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك.
โปรดนำข้าไปสู่สิ่งที่พระองค์พึงพอพระทัยด้วยความกรุณาของพระองค์
يا أمل المشتاقين.
โอ้พระผู้ทรงเป็นความหวังของผู้ที่มีความผูกพันทั้งหลาย
اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة.
โอ้อัลลอฮ์ โปรดทำให้ข้าได้รับความเมตตาอันไพศาลของพระองค์
واهدني فيه لبراهينك الساطعة.
โปรดชี้นำข้าด้วยเหตุผลที่แจ่มชัด
وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة بمحبتك.
โปรดนำข้าไปสู่สิ่งที่พระองค์พึงพอพระทัยด้วยความกรุณาของพระองค์
يا أمل المشتاقين.
โอ้พระผู้ทรงเป็นความหวังของผู้ที่มีความผูกพันทั้งหลาย